ชาวจีนอย่างเราๆเนี่ยให้นึกถึงกลิ่นของสิวท้อเวลาเราไปพวกงานวันเกิดอะทุกคนติดอยู่อย่างเดียวสำหรับตัวนี้เลยก็คืออยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มาเช็ดหน้าให้ดู ทุกคนจะตกใจหน้าจริงไหมอะ สวัสดีค่ะ พบกับปิวอีกครั้งในต้องแล้วป่ะนะจ๊ะวันนี้ถึงเวลาที่จะมามัดรวม micellar water ที่ตัวปิวเองเนี่ยใช้แล้วรู้สึกว่าชอบมากๆนะคะทุกคนโดยที่จะมาเมาให้ฟังว่าเอ๊ะแต่ละตัวเนี่ยมันเหมาะกับใครมันดียังไงแต่ละตัวมันสะอาดต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะคะถ้าวันนี้เนี่ย
อยากจะแนะนำว่าตัวไหนมันคุ้มค่าคุ้มราคาใช้แล้วแบบต้องแล้วป่ะเนี่ย
มันคือตัวไหนนะคะซึ่งต้องบอกทุกคนอย่างนี้ก่อนว่าตัวปิวเองเนี่ยเป็นคนที่พื้นฐานผิวเนี่ยเป็นคนที่เป็นผิวผสมนะคะทุกคนก็คือบริเวณ T-zone ตรงนี้เนี่ยก็คือจะมีความหน้ามันเยอะกว่าส่วนอื่นนะคะหรือบางทีก็อาจจะมีความแบบเป็นสิวง่ายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้น micellar water หลายๆตัวที่วันนี้พูดถึงเนี่ยก็จะมีความแบบเหมาะกับคนที่เป็นสิวแล้วก็ผิวมันนะคะจะมีอะไรบ้างแล้วแต่ละตัวจะดีขนาดไหนไปดูพร้อมกันได้เลยจ้ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัวแรกกันก่อนเลย Nivea Micellar Water สูตร Acne Care นะคะทุกคนตัวนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าราคาคือน่ารักปุกปิกมากน่าจะประมาณ249 บาทถ้าพี่จำไม่ผิดเนาะแต่ว่าตัวปิวเองเนี่ยซื้อออนไลน์มันก็จะมาแบบร้อยไปปลายร้อยกลางๆอะไรประมาณนี้นะคะปิวว่าเหมาะกับคนที่ผิวมันนะแล้วก็มีโอกาสการเกิดสิวที่ค่อนข้างง่ายตัวนี้คือแบบอ่อนโยนเวลาที่มันโดนตาอันนี้คือแบบสบายๆไม่มีการแสบตาหรือระคายเคืองใดๆนะคะในส่วนของกลิ่นอันนี้ต้องเตือนทุกคนไว้ก่อนเลยคือปิวไม่แน่ใจว่าเป็นกลิ่นของตัวดอกไม้อะไรของเขาหรือเปล่าเนาะถ้าใครเป็นแบบลูกครึ่งจีนหรือเป็นชาวจีนอย่างเราๆเนี่ยให้นึกถึงกลิ่นของสิวท้อเวลาเราไปพวกงานวันเกิดอะทุกคนคือกลิ่นเหมือนแป้งสิวท้อมากตอนที่ดมตอนแรกคือแบบฮะแต่ถามว่ามันรำคาญขนาดที่ว่าแบบใช้ไม่ได้เลยไหมก็ต้องบอกว่าไม่นะครับตัวนี้ความสะอาดเต็ม10ปิวให้อยู่ที่7คะแนนนะคะทุกคนสามารถทำความสะอาดได้ค่อนข้างดีถ้าแต่งหน้าระดับกลางแบบปิวแล้วกันนะก็คือมีแบบมีรองพื้นมีคอนซีลเลอร์บ้างอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องใช้ประมาณ 2-3 แผ่นสำลีนะคะทุกคนเป็นหนึ่งตัวที่ราคาจับต้องได้ซื้อมาลองไม่ผิดหวังค่ะทุกคนขยับมาดูตัวที่2กันบ้างดีกว่านั่นก็คือตัว Garnier Micellar Water ที่เป็นตัวสีชมพูนะคะตัวนี้คือแบบยอดฮิตตลอดกาลเป็นตัว micellar water แรกๆเลยที่ปิวซื้อมาลองใช้นะจ๊ะแล้วถามว่าใช้จริงไหมก็คือเหลืออยู่แค่นี้ทุกคนคือมันจะหมดแล้วจ้าถือว่าเป็นตัวที่ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋านะคะถือว่าเป็น tier เดียวกับ Nivea ได้เลยเนาะทุกคนถ้าปิวจำไม่ผิดก็คือราคาเท่าๆกัน 249 บาท ที่ชอบเลยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะทุกคนคือวันธรรมดาวันที่ไม่ได้แต่งหน้าเยอะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆที่เหมาะจะเป็น everyday use ก็คือไม่มีสีไม่มีกลิ่นอ่อนโยนนะคะ เหมือนกับตัว Nivea เลยก็คือโดนตาแล้วก็ไม่เป็นอะไรนะคะ ในเรื่องของความสะอาดนะคะ ส่วนตัวปิวว่าก็ยังมีความใกล้เคียงกับของ Nivea นะทุกคนก็คือยังมีความไม่ได้ทำความสะอาดแบบล้ำลึกมาก ถ้าสมมติว่าแต่งหน้าระดับกลางหรือแต่งหน้าจัดๆเนี่ยสำลีนี่คือต้องประมาณ 2-3 แผ่นถึงจะเอาอยู่ แต่ก็อย่าเอาอะไรกับเขามากเลย เพราะว่าตัวนี้ปิวถือว่าเป็น basic micellar water ที่ราคาปุกปิกใครที่เป็นแบบผิวธรรมดา ผิวมันผิวแห้งตัวเนี้ยใช้ได้หมดนะสาตัวที่ 3 นะคะ ที่ปิวรู้สึกว่าก็ชอบเหมือนกันเนาะนั่นก็คือตัว L'Oreal Micellar Water ที่เป็นตัวฝาสีชมพูนะคะ ตัวนี้ถ้าปิวจำไม่ผิดราคาอยู่ที่ 299 บาทนะคะ ทุกคนที่เป็นตัวราคาเต็ม ซึ่งตัวนี้เองเนี่ยมันก็คือจะมีความสะอาดล้ำลึกกว่าตัว Garnier ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะคือสำหรับคนที่แต่งหน้าระดับกลางแบบปิวแล้วเนี่ยปิวรู้สึกชอบตัวนี้มากกว่าตัว Garnier สีชมพูนะคะ ทุกคนมันจะสามารถทำความสะอาดได้ดีกว่าเนาะเหมาะกับทุกสภาพผิวเลย ไม่ได้เน้นไปที่คนที่ผิวแห้งหรือคนที่ผิวมัน ในส่วนของความสะอาดเต็ม 10 ตัวเนี้ยให้ไปอยู่ที่ 8 คะแนนนะคะทุกคนไม่ดีจริงไม่มาบอกหรอกว่ามันต้องแล้วปาขยับเข้ามาสู่ตัวที่ 4 นะคะทุกคนนั่นก็คือ Bioderma Sebium H2O นะคะ เป็นหนึ่งตัวที่เบลพูดถึงใน Favorite Skincare 2021 นะคะ เพราะว่าเป็นตัวที่ใช้แล้วชอบมากคือผลลัพธ์มันคือแบบปังปังปังกันละมั่งสักภาพมันดีมากจริงๆทุกคนคือเป็นเหมาะกับคนที่เป็นสิวผิวมันนะคะ ที่สำคัญคือตัวนี้เนี่ยมันอ่อนโยนค่ะทุกคน แต่แอบเมานิดนึงนะ ตัวนี้จริง ๆ แล้วมันจะมีความแบบมีกลิ่นนิดนึงตอนที่เราใช้เนาะซึ่งเป็นกลิ่นที่ตัวเบลเองก็บอกไม่ถูกเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงเนาะคือมันไม่ได้ถึงกับแย่แต่มันก็ไม่ใช่กลิ่นที่เป็นความแบบสูดแล้วมันเป็น therapy อ่ะมันคือไม่ได้แบบรู้สึกว่าแบบ สูดได้ตลอดเวลานะคะทุกคนแต่ถามว่ามันลำบากมันระคายเคืองหรือมันแบบรำคาญตอนที่ใช้ขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะความสะอาดเนี่ยต้องบอกเลยว่าชอบแบบชอบมากๆคือเต็ม10นะปิวให้ไปเลย9คือมันสะอาดมากและนอกจากมันจะสะอาดเนี่ยมันยังให้ผลลัพธ์ที่ดีมากด้วยเช่นเดียวกัน นั่นก็คือมันสามารถช่วยทำให้หน้าของเราอ่ะมันน้อยลงหลังจากที่ใช้ ตัวนี้เนี่ยเวลาที่ปิวรู้สึกว่าหน้ามันเป็นพิเศษ หรือว่าช่วงไหนที่เป็นสิวนะคะก็คือจะทิ้งทุกตัวที่เมื่อกี้พูดมาเลย แล้วก็มาใช้ตัวนี้แทน เหมาะมากๆกับคนที่เป็นสิวง่าย หรือเป็นคนที่ผิวมันเป็นพื้นฐานนะคะ อยากให้มาลองตัวนี้จริงๆ ตัวนี้เนี่ยราคาถือว่าค่อนข้างสูงนะคะ ทุกคนราคาอยู่ที่ประมาณถ้าจำไม่ผิดนะประมาณ 650-700 บาท คือถ้าซื้อแพ็คคู่ประมาณแบบ 1,300 1,400นะคะทุกคนตัว Bioderma เองปิวเห็นเขามีพวกไซส์เล็กๆ ที่แบบซื้อมาลองใช้ได้แบบ 50 ml หรือว่า 100 ml อะไรอย่างเงี้ยคนเป็นสิวรับรองว่าถ้าใช้แล้วจะขาดตัวนี้ไม่ได้อย่างแน่นอนเอาละค่ะก้าวมาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะคะที่ใช้แล้วชอบมากๆ นั่นก็คือ La Roche-Posay นะคะ ตัว Sensible Sensitive Skin นะคะ เป็นตัวที่ใช้แล้วชอบที่สุดในปี 2022 คือแบบขึ้นชิงตำแหน่งตัวที่จะมาชิงรางวัลกับตัว Bioderma Sebium H2O เลยก็ว่าได้ ต้องบอกว่าก่อนที่จะมาซื้อตัวนี้ทำการบ้านมาแล้วว่าแบบมันทำความสะอาดได้ล้ำลึกตั้งแต่สำลีแผ่นแรก คือทุกคนจะเห็นว่าตัวแรกๆที่บิวพูดถึงอ่ะมันต้องมีความใช้สำลีประมาณ 2-3 แผ่นเพื่อทำความสะอาดให้มันแบบหมดจด พอเขาเคลมแบบนี้ปุ๊บแล้วลองซื้อมาใช้อ่ะมันสามารถทำความสะอาดได้ดีตั้งแต่สำลีแผ่นแรกจริงๆ ทุกคน คนแต่งหน้าระดับกลางแบบนี้คือสามารถเอาอยู่ได้เลย ถ้าความสะอาดนะพูดถึงเต็ม 10 นะปิวให้ 10 เลย คือวันไหนที่รีบๆนะทุกคนสำลีแผ่นเดียวกับ Micellar Water ตัวนี้นะ แล้วไป cleanser ต่อสามารถทำได้เลย อันนี้ไม่จ้อจี้นะคะทุกคน ในเรื่องของความสะอาดทำได้ดีมากๆ ไม่มีสีไม่มีกลิ่นแล้วก็เหมาะกับคนที่ผิวแพ้ง่ายเช่นเดียวกันสำหรับปิวในฐานะคนผิวผสมที่ลองใช้ตัวนี้แล้วก็ love มากๆ ไม่แพ้กับตัว Sebium เลยค่ะทุกคน ติดอยู่อย่างเดียวสำหรับตัวนี้เลยก็คือราคาค่อนข้างสูงเลยทุกคน อันนี้ถ้าไม่ลดราคา 500 ml ราคา 1,000 บาท แต่ถ้าโปรก็ต้องแบบ 800 750 ก็ถือว่าเป็น Micellar Water ที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะ ตั้งแต่ปี 2022 ที่ลองมานะ ชอบตัวนี้มากที่สุด แล้วถ้าจะต้องเลือกตามความคุ้มค่า เทียบในทุกๆแง่มุม
ราคาความคุ้มค่าผลลัพธ์อะไรอย่างเงี้ย
ปิวรู้สึกว่าปิวชอบตัวนี้มากที่สุดคือ Bioderma Sebium H2O นะคะ ตัวนี้เนี่ยถือว่าทำหน้าที่ได้ค่อนข้างดี ผลลัพธ์ก็จะดีกว่าพวกตัว Micellar Water ที่แบบเช็ดๆธรรมดาหรือว่าเป็น everyday use เนาะ ตัวนี้ให้ทั้งความสะอาดแล้วก็ความคุมมันได้ค่อนข้างดีนะคะ อีกตัวหนึ่งที่ปิวรู้สึกว่าคุ้มค่าเลยในเรื่องของผลลัพธ์เนี่ยนั่นก็คือตัว La Roche นะคะ บอกเลยว่าราคาแพงนิดนึงแต่ว่าผลลัพธ์ใช้กับหน้าเราแล้วเนี่ยหน้าเราคือดีขึ้นมาแบบทันตาเห็นได้เลยอ่ะทุกคนเดี๋ยวจะหาว่าจ้อจี้เมื่อกี้ให้ดูตอนที่เช็ดกับมือไปแล้วใช่ไหมว่ามันทำความสะอาดได้ดีมากน้อยแค่ไหน เป็นตัวเดียวที่ปิวให้ 10 เต็ม 10 อยากรู้ว่ามันดีแค่ไหนเดี๋ยววันนี้มาเช็ดหน้าให้ดู ทุกคนจะตกใจหน้าจริงไหมอะ คือเมื่อกี้เข้าตาไปแล้วเรียบร้อย เนี่ยคือไม่แสบตาแบบไม่แสบตาเลย เนี่ยทุกคนดูดิ สะอาดแบบสะอาดหมดจด นี่คือแบบหน้าจริงแล้วนะ แทบไม่เหลืออะไรแล้ว มันได้เบอร์นี้เลย แล้วก็คือแบบเอาเครื่องสำอางออกได้เยอะขนาดเนี้ย เอาเครื่องสำอางออกได้เยอะขนาดนี้ โอ้เป็นเล่นไปนะทุกคน เห็นผลลัพธ์มันแล้วก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ยังไงถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง PewiiMar Channel ไว้ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์น่ารักน่ารักและมีสาระแบบกรุบกรุบกันอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้ปิวต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ